ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันที่บทที่ 14 นะคะของหนังสือ Fundamental Chinese Book 1 นะ บทที่ 14 อ่านพร้อมกันเลยค่ะ ตี้
第
ฉือซื่อเคอ
14 早
เจ้าฟ่านชื่อเมี่ยนเปาบทนี้บทที่
吃面。
14 เราก็จะพูดถึงเจ้าฟ่านคืออาหารมื้อเช้านะคะ ชื่อแปลว่า กินนะคะ เมี่ยนเปาก็คือ ขนมปัง บทนี้ชื่อเรื่องก็คือมื้อเช้าเนี่ยกินขนมปังนะคะไปดูรูปแรกก่อนนะคะ อ่านพร้อมแม่นกเลยนะลูก我早饭一般吃面包和鸡蛋喝牛奶นะคะ ประโยคนี้คืออะไร ก็คือหมายถึงว่าตอนเช้าฉันเนี่ย一般一般หมายถึงปกติเราทำบ่อยๆ เราจะใช้คำว่า一般คือทำประจำเลย ตอนมื้อเช้าฉันเนี่ย มื้อประจำเลยนะ ทุกวันเลยตอนเช้าเนี่ยฉันจะกินขนมปังเมี่ยนเปานะคะ เหอคือและก็ กับไข่ดาว นะคะ อาจจะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้ แต่จริงๆอ่ะจีเนี่ยคือไก่นะคะ ปกติถ้าจีตั้นน่ะเราจะแปลว่าไข่ไก่ ถ้าเขากินไข่เป็ดอ่ะเราจะใช้คำว่ายาตั้น แต่ส่วนใหญ่เวลาพอพูดคำว่าจีตั้นคนก็จะนึกถึงไข่ โดยยังไม่ได้ต้องระบุก็ได้ว่าไข่ของอะไรนะคะ เฮอตัวนี้คือเป็น verb แปลว่าดื่ม เฮอหนิวหน่ายก็คือกินดื่มนมวัวนะคะ ต่อมารูปที่สอง 我午饭一般吃三明治或炒饭ก็อันนี้ก็จะแปลว่า มื้อกลางวันนะคะ 午饭一般โดยปกติแล้วมื้อกลางวันเนี่ยฉันจะกินซานหมิงจื้อนี่คือ ขนมปังที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็คือแซนด์วิชนะคะ หัวตัวนี้แปลว่าหรือนะคะเฉาฟ่านก็คือข้าวผัด แสดงว่าบางวันก็กินข้าวผัด บางวันก็กิน แซนด์วิช เพราะฉะนั้นเขาเลยใช้ทั้งสองอย่างเลยว่าเขากินซานหมิงจื้อหัวเฉาฟ่านนะคะ ต่อไปรูปที่สาม我晚饭一般吃米饭和炒菜喝汤นะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าหวานฟ่านจะเป็นมื้อเย็นละ มื้อเย็นเนี่ยโดยปกติแล้วฉันน่ะจะกินหมี่ฟ่านก็คือ ข้าวสวยนะคะเหอ เฉาช่ายเฉาเนี่ยแปลว่าผัดเหมือนข้างบนเลยเมื่อกี้เฉาแปลว่าผัดเหมือนกัน ถ้าเฉาฟ่านเนี่ยคือเอาข้าวไปผัดเราเรียกเฉาฟ่านช่ายเนี่ยคือผัก เมื่อเราเอาผักไปผัดเราก็เรียกว่าผัดผัก นะคะ แต่ว่าเราซื้อแปลว่าอาหารผัดไหมไม่เป็นไร จริงๆใช่เนี่ยแปลว่าอาหารก็ได้แปลว่าผักก็ได้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่เราเอาไปผัดอ่ะก็เรียกเฉาช่ายนะคะ 喝汤汤ตัวนี้หมายถึงซุปนะคะ เวลาเราน้ำซุปเนี่ยต่อให้เรามองว่าเป็นอาหาร แต่ลักษณะของอะไรที่เป็นน้ำเราจะใช้คำว่า喝เราจะไม่แปลว่าเรากินซุป เราจะแปลว่าเราดื่มซุปนะคะ ขึ้นไปดูข้อ1เห็นไหมเรา喝牛奶เพราะว่า牛奶ก็คือนมวัว นมวัวก็ลักษณะเป็นน้ำเราก็จะไม่พูดว่า吃牛奶นะคะ เราก็จะพูดว่า喝牛奶อะไรที่เป็นลักษณะเป็นน้ำไม่ว่าเราจะเป็นเครื่องดื่มหรือเป็นจริงๆทางเนี่ยน้ำซุปมันเราไม่ได้เอามาเป็นเครื่องดื่มอยู่แล้ว เรามาเป็นมื้ออาหารในการกินกับข้าว แต่เนื่องจากลักษณะของทางเป็นน้ำเราต้องใช้ verb คือ 喝 นะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังสมมุติถ้าเป็น fill in the blank มีคำว่าทาง และแน่นอน choice ต้องมี吃กับ 喝เราก็ต้องเลือกว่า 喝เพราะว่าลักษณะของทางคือน้ำซุปเป็นน้ำนะคะในมาดูคำศัพท์บทที่ 14 นิดนึงว่าบทนี้มีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะคำศัพท์นะคำแรกเขาก็จะสอนตั้งแต่รากเลย 面面เนี่ยก็หมายถึงแป้งนี่แหละ อะไรก็ตามที่ทำจากแป้งนะคะ 面包包เนี่ยจริงๆหมายถึงห่อ เมื่อเราเอาแป้งมาห่อนะคะ มันจะกลายเป็นคำใหม่ 面包กลายเป็นเรียกว่าขนมปังนะคะ ส่วนอันที่สอง 鸡 鸡 ตัวนี้ที่เมื่อกี้แม่นกบอกอ่ะ 鸡 แปลว่าไก่ เห็นไหม พอเราเอาไปรวมกับคำที่สาม 蛋เนี่ยแปลว่าไข่ ถ้าเราไม่ระบุเลยว่าเป็นไข่ของสัตว์อะไร เราต้องพูดว่า 蛋 แต่ส่วนใหญ่เวลาในภาษาจีนเราจะได้ยินแต่ 鸡蛋鸡蛋 บางทีคนจะนึกว่า 鸡蛋鸡蛋เนี่ยก็คือไข่ดาวไข่เจียวอะไร แต่จริงๆ คนจีนก็จะแยกย่อยออกอีก ไข่วิธีการทำจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่เวลาเราพูด 鸡蛋เนี่ยเขาก็จะไม่พูดว่า chicken eggs เห็นไหม เขาก็พูดว่า egg เลยนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเป็นระบุลงไปไข่ไก่ 鸡蛋ไข่เป็ด 鸭蛋เนาะแต่คนกินไข่เป็ดอาจจะไม่เยอะ ก็เลยรวมๆว่าถ้าพูดถึง 鸡蛋ให้นึกถึงไข่นะคะ ต่อไป牛牛เนี่ยแปลว่าวัวนะคะ เมื่อ奶เนี่ยแปลว่านม พอเราเอา牛奶มารวมกัน เราก็จะเรียกว่านมเฉยๆ จริงๆ 牛奶เนี่ยคือนมที่ทำจากวัว แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีเช่นนมแพะ นมถั่วเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเราไม่ระบุเลยว่านมเนี้ยทำจากอะไร เราก็ต้องพูดว่า牛ต้องพูดว่า奶นะคะ 奶แปลว่านมนะคะ แต่ถ้าเรากินนมแพะจริงๆ เราต้องพูดว่าหยางหน่ายนะคะ แต่เหมือนกันแหละ อาจจะเป็นคำที่เราใช้เยอะๆ คนเรากินนมวัวเป็นหลักที่สุด เพราะฉะนั้นพอ牛奶ปุ๊บเราเลยแปลว่า milk โดยไม่ได้ระบุว่า milk เนี่ยต้องเป็นนมของวัวนะคะ ต่อไป 三明治三明治ก็คือแซนด์วิชเนาะข้อที่7 或或แปลว่าอหรือว่าแปลว่าหรือนะ ข้อที่8 炒炒แปลว่าผัด อะไรที่เอาไปผัด เราก็จะใช้คำว่า 炒炒饭เฉาฟ่านก็คือเราเอาข้าวไปผัดนะคะเป็นข้าวผัด ส่วนใช่ใช่เนี่ยก็คือ อาหาร เฉาใช่จึงหมายถึงอาหารผัดนะคะหรือจะเอาไปว่าผัดผักก็ได้นะคะ หมี่ตัวนี้แปลว่าข้าวหมี่ฟ่านหมี่ฟ่านก็คือข้าวที่มันทำให้สุกแล้วอ่ะก็คืออาจจะเป็นข้าวสวย ส่วนอันสุดท้ายทางแปลว่าซุปนะคะโอเคของบทนี้ก็จะมีเท่านี้นะ